ขนาด
มาอีกแล้วแต้มสองมาอีกแล้วลองดูผู้ชม โอ้ ดินแห้งขนาด
มีคาย ปีซอยกินข้าม
เจ้าสบายดีทุกคน พบกับ บ่าวตุ่น
สบายดีกูบ่สบายนะ
กับทีมงาน บ่าวเจบ่าวเนีย
น้ำมันบ่เต็มทาง
ไปตึกแหบัดนี้ อ๋อ โดนแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปหาปลาเนาะ มื้อนี้มีโอกาส เซียนเจเป็นส่วนไป เอาเหือเพิ่นว่า
บ่หลายปานใดเนาะ
กำลังสิออกเหือเนาะผู้ชม แห เสือกเอ็นเบอร์70แต่กับทาโขงพนังบ้านเฮา มื้อนี้บ่าวตุ่นเป็นนายพรานเองเนาะตึกแห
เฮ็ด
โอ้ยคันแนวนี้นะเบิดเข้าแนวนี้มึง มักกัดบอลได้ละสินะบอก
เออ กำลังดีขนาด
แหหอดหาบ่จมครับ
มาแล้วผู้ชม แต้มหนึ่งมาแล้วแต้มแรก แหกมัน บริทายตอนตึกเนาะ
เสียดายช็อตเด็ด
บริทายช็อตเด็ดให้เบิ่ง ห่าวเอาเลย
ยังวะยังคือตึกป่า โอ้ย
โอ้โห
มาซำนี้ยังบ่จื้อบาดแฮ
ปลาเพียเนาะปลาอิก่ำ
เบื่อคนนี้
โต โอ้ โล ปลายบ่อยู่เลย
โอ้
อุ้ยโอ้เหือต่ำหิน
ย
ประมาณโลหะ
แล้ว
โอ้ในถ่ายแน่นอนนะเพิ่นบอกอัน บอกบาทให้เนาะ
โล
มานแล้ว
โล
หก
โล ปลายโล
โอ้มานอยู่ คืออยู่คะแนนนี่สิได้ซอยซุ่มอยู่
โอ้โอ้โอ้อยู่
เขาข้อคักอะไรนี่เฮ้ย
ยังวะเดี๋ยวคือป่า
น้อยไป
มัด ข้างในได้เนี่ยอย่าให้รุดได้
ห่วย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 
นั่น โอ้
ใช่เลยเสือกนะ
นะสิผู
โอ้แน่นอนแน่นอน
ห่วยห่วยห่วย
กำปลาบ่ต้องกำมันแห้ง มันเจ็บ
แม่นบ่อ้าย มันดินจังคุบเนาะ
กำแห้งได้มันเจ็บ
โอ้ สุดยอดหลาย พุ่นมองได้ว่าตึกวะ
เทิงปลอมเพียกขึ้นมาดิ
เซิงปลอมเนาะเทิงปลอมเพียก
เกือบออกเกือบไปโดนคันปอลง
เทิงปลอมเพียก ขาวๆ
บัวเขาฮอดอันขี้มันน้ำ
เดี๋ยวมันเข่าข้อได้
บ่แล้วว่าผูกนั่น
เออ นี่ยังอยู่นอกอยู่
นั่นแล้ว อาละวาดขนาด
มาอีกแล้วแต้มสองมาอีกแล้วลองดูผู้ชม โอ้ ดินแห้งขนาด แห้เฮา
ผูก
เท่าเต็มเคี้ยวมาเลย
ผูกได้เอา
นี่แหละบาทนี่ ผูกหางบ่
ผูกหาง
ปลาแค่
ผูกก็ได้เอาผูก
ตัวนี้
ผูกไม่เป็นได้
โลปลาย โลหาโลหกกี่ดอกนี่ หรืออาจจะเกินก็นั่น เจ้า ในถ่ายเขาโอ้ยผูกปลาก็บาดนี้
ตอนกูใส่ตำอิดนะ
มานั่ง พักผ่อนข้าวหนึ่งเก็บขี้เถ้าออกจากแห เถ้าติดลาย ยังสองแต้มคือเก่าตอนนี้
น้ำเบอร์ใหญ่เด้
จังเราจึงสิเคลื่อน เลาะตึกเลาะเมื่อ นี่อยู่แคมฟังพี่น้องฝั่งไทยเนาะ เปลี่ยนนายพรานว่านี่เปลี่ยน นายหัวก่อน เซียนเจเพิ่น ตึกเอง นี่บ่ตุนได้เห็น2แต้มแหละตึก เฮ็ด โอ้ เฮ็ด โอ้ ตึกแห่ห่างป่าถึกมันสิซูนแล้วเนาะ ส่วนหลายมันมีแต่ตัวใหญ่ถือ ก็ห้าวเอาเลยบ่ค่อยได้ลงอันไปเอาดอก คันแห่บ่ของแล้วแม่นห้าวขึ้นเลย ยังอ่ะ บ่อยู่บ่ โอ้ ของเขาเว้าว่าห้าวเอา ปลาไป โอ้ย มักใหญ่แน่น่ะ โอ้ยเสียดายเด้ ตึกเลาะกลับเมื่อแล้วพี่น้องมาเลย ค่ำแล้ว ยังบ่ได้เพิ่มอยู่ กลับแล้วบาดนี้ ฮอดท่าเฮาแหละ บ่ได้ตืม ได้ซ้ำเก่าเนาะ2แต้มคือเก่า ใช่แหละ เข้านี่บ่ โอ้ย มีแห้งหูได้บาดนี่ ใหญ่เด้อเนาะ มันบ่เข้าคอ สองตัวคอเลาะคือเก่า เจ้าวิดีโอนี้ก็สิได้จบเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี